ถ้าคุณเนี่ยนะครับอยากที่จะได้เปรียบนะครับคู่แข่งคุณนะครับในอุตสาหกรรมเดียวกันในวงการเดียวกันเนี่ยคุณอยากจะได้เปรียบเขาเนี่ยอีกหนึ่งข้อที่ผมจะแนะนำคืออะไรนะครับ ต้นทุนหรือเงื่อนไข นะครับในการเป็นหนี้นะครับกับสถาบันการเงิน ถ้าคุณใช้ความได้เปรียบตัวนี้นะครับคือคุณเข้าไปเจรจาหนี้กับธนาคาร เข้าไปลดดอกเบี้ย เข้าไปปรับโครงสร้างหนี้นะครับคุณจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า คุณจะรักษาสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทคุณจะยืดระยะเวลาออกไปได้ยาวกว่า บริษัทคุณจะอึดกว่านะบริษัทคุณจะสบายเนื้อสบายตัวมากกว่า นึกภาพออกไหมถ้าไปกันเรื่อยๆแบบเนี้ยแข่งกันด้านราคาอย่างเดียว แต่ว่า สภาพคล่องอ่ะคุณก็ยังไม่ได้มีความยืดหยุ่นจากสถาบันการเงิน อันนี้ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเกิดคุณไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าคู่แข่งคุณเนี่ยกลัวคำว่าติดประวัติเครดิตบูโรนะเขายังฝืนจ่ายเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย คุณไม่ต้องแข่งด้านราคาครับ เดี๋ยวคู่แข่งคุณจะตายไปเอง ตายจากการขาดสภาพคล่อง